สวัสดีครับร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ครับ by ช่างยูอนุพงศ์โพไพร วันนี้พามาชมสินค้าครับ เป็นทัลเลอร์ลากชาลีลากนะครับขนของ แบบ dump ได้นะครับ เพลารถกระบะ dump ได้เปิด ฝาข้างได้2ด้านแล้วก็ด้านหลัง ฝาท้ายก็เปิดได้นะครับ อเนกประสงค์สำหรับราคาอยู่ที่ 29,500 บาทนะครับ 29,500 บาท ท่านใดสนใจโทร 062 495 5957 นะครับ หรือมาชมสินค้าได้ที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ สาขา2ครับที่ วงเวียนทางออกไปจังหวัดมหาสารคามครับอำเภอวาปีปทุม หรือว่าท่านใดสนใจโทร 062 495 5957 ติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงศ์โพไพรได้หรือว่าทางช่อง YouTube Facebook ของทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์นะครับ เป็นเทรลเลอร์ลากอเนกประสงค์ครับแบบ dump ได้ยก dump นะครับ ฝาท้ายเปิดได้ฝาข้างเปิดได้2ด้านนะครับ เป็นเพลารถกระบะแข็งแรงทนทาน ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้ราคา 29,500 บาทนะครับ 29,500 บาท dump ยก dump ด้วยมือนะครับ ครับท่านใดสนใจมา ดูสินค้าได้ที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ครับ สาขา2 by ช่างยูอนุพงศ์โพไพรอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ